สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กมาแล้วครับวันนี้ วันนี้เป็นเมนู ซุปเขาเรียกอะไรแกงจืดกันบ้างดีกว่าเป็นแกงจืดมะระยัดไส้นะครับนี่ มีมะระหนึ่งลูกเตรียมไว้แล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำน้ำซุปก่อนครับ กรณีนี้คือกรณีที่เพื่อนๆอ่าทำน้ำซุปเองนะครับถ้าใครที่ไม่ทำน้ำซุปเองก็ใช้ซุปก้อนก็ได้ที่เขานิยมนิยมกัน แต่วันนี้โจ๊กจะมาทำในแบบที่เราทำน้ำซุปเองด้วยเลยครับ ก็จะมีส่วนผสมหลักๆวันนี้นะครับ กระดูก วันนี้ผมใช้เป็นซี่โครง นี่นะ ไม่ต้องเยอะครับคือโจ๊กเอามาทำแค่เป็นน้ำซุปเนาะ หรือเพื่อนๆจะใช้กระดูกเล้งกระดูกหมูก็ได้ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เครื่องหมักจะเป็น รากผักชี กระเทียมพริกไทย ประมาณครึ่งถ้วยครับ โขลกรวมๆกันแล้วแต่เราจะใช้แค่ครึ่งเดียว ในขั้นตอนการหมักกระดูกน้ำซุปนะครับเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเราจะใช้ไปหมัก เจ้าหมูสับที่จะยัดเข้าไปในอ่ามะระของเรา เดี๋ยวเริ่มเลยก็นี่ครับ ประมาณหนึ่งช้อน สำหรับหมักน้ำซุปนะครับ แล้วก็กระดูก ขยำไม่ได้เลยครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็จะใส่ถ้วยแบบนี้ หมักไว้สักพักหนึ่งครับ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ ก่อนที่เราจะเอาไปตุ๋นน้ำซุปนะครับจริงๆถ้าถ้าเพื่อนๆแบบเร่งๆรีบๆไม่มีเวลาก็เอาเจ้าเครื่องหมักนะครับใส่ไปในหม้อแล้วก็ใส่กระดูกลงไปตุ๋นก็ได้เหมือนกัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการ หมักเจ้าหมูสับไปด้วยเลยทีเดียวพร้อมกันแล้วเราค่อยไปผ่ามาละ แล้วก็ไปตั้งไฟทีเดียวครับจะได้ง่าย ครับผมก็เดี๋ยวเรามาหมักเจ้าหมูสับกันผมใช้หมูสับ ประมาณหนึ่งขีด ไม่ขีดสิ ขีดกว่าๆฮะพอดีซื้อมาจากร้านรถกับข้าวประมาณนี้ คือถ้าเพื่อนๆชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้ครับถ้าเหลือเนี่ยเราสามารถปั้นเป็นก้อนใส่ลงไปในน้ำซุปได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เครื่องหมัก เช่นเคยครับที่เราโขลกเอาไว้ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือนะครับ ต่อไปจะเป็นน้ำมันหอย ก็สัก ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ นี่ให้หอมนะครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครับ ครึ่งช้อนชาพอ โอเคครับ คราวนี้เราจะหมัก อันนี้จะหมักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือว่าเป็นชั่วโมงก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกครับ ถ้ายังไม่ทำก็หมักไว้ก่อน ข้ามคืนก็ได้ครับ อย่างถ้าเพื่อนๆคนไหนจะทำใส่บาตรตอนเช้าก็หมักของพวกนี้ทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ตุ๋นน้ำซุปกระดูกทิ้งไว้ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ครับ เช้ามาเราก็อุ่นน้ำซุปให้เดือด แล้วก็เอาหมูที่หมักเนี่ย ใส่ในมะระ แล้วก็ตุ๋นไฟอ่อนอีกสักครู่หนึ่งก็ได้นะฮะ นี่นะครับ วันนี้ใช้หมูบดล้วนๆเลยแป้งไม่มี แต่แล้วเราก็เก็บ เอาไว้สำหรับหมักนะครับ หมักทิ้งไว้อย่างที่เจ้าบอก โอเคครับ ระหว่างที่หมักตรงนี้เนี่ย มันก็จะหมักกับเจ้ากระดูกมาแป๊บนึงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำซุปทิ้งไว้ แล้วเราจะมาหั่น อ่า มะระกันอีกทีหนึ่ง ครับผมเพื่อนๆหลังจากที่เราหมักกระดูกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้น้ำโจ๊กเริ่มจะเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซุปกันก่อน ก็ใส่กระดูกที่เราหมักลงไปเลยครับ เราก็ตั้งไฟให้เดือดนะครับ เราจะตุ๋นจนกว่า เราจะได้น้ำซุปกระดูก นุ่ม ไม่ใช่ดิ เนื้อที่ติดกระดูกนุ่ม ตามต้องการนะครับ บางคนเขาก็เอาแค่สุก เพราะว่าจุดประสงค์หลักคือต้องการที่จะได้น้ำซุปอย่างเดียว แต่โจ๊กชอบทานกระดูกด้วยก็เลย เดี๋ยวให้กระดูกมันเปื่อยนิดนึง นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนหมักกระดูกอันนี้ยกหมักแค่กระเทียมพริกไทยรากผักชี ยังไม่ได้ปรุงรส ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวครับ เพื่อทำน้ำซุปนะครับ หนึ่งช้อน แล้วก็เกลือป่นครับ ครึ่งช้อนชา คราวนี้ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเปื่อยตามที่เราต้องการนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนต่อไปกันดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะฮะ ครับผมมาถึงขั้นตอนการหั่นมะระ เพื่อจะคว้านเอาไส้ออกนะครับ ผมจะมีน้ำเกลือนี่นะครับ กับช้อน ผมใช้ช้อนสำหรับ คว้านไส้แล้วก็น้ำเกลือน้ำผสมเกลือเรานี่แหละฮะ เพื่อแช่มะระหลังจากที่เราคว้านหั่นเรียบร้อยแล้ว ช่วยลดความเค็มของไอ้ความขมของมะระโทษที ช่วยลดความขมของมะระครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลย ก็ตัดหัวออกนิดนึงก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงขั้วไปด้วย เพื่อให้มันเป็นแว่นที่เราต้องการนะฮะ ไซส์สำหรับทานที่บ้านผมก็จะไม่ทำใหญ่มากนัก ประมาณนี้ สองนิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ประมาณนะฮะ เราไม่ได้ทำไซส์ใหญ่มาก ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ หนึ่งลูกจะได้เป็นห้าชิ้นแบบนี้ ไซส์ก็ขนาดนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคว้านกัน วิธีคว้านก็แทงลงไปเลยครับ ที่มุมมุมใดมุมหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ช้อนหมุน พยายามอย่าคว้านแรงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก ค่อยๆขูดอย่างเงี้ย มันจะออกมาแบบนี้เลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ฮะ เก็บทางนี้อีกเส้นนี้ก็ได้ คือคว้านขาวๆออกไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้ สักครู่หนึ่ง ก่อนที่จะยัดนะครับ หมุนๆไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามันยังสดอยู่ มันออกมาไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ เสียบไปแล้วก็หมุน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 กดนิดๆพอ นี่ครับ เรียบร้อย เสียบเข้าไปแล้วก็ ขยับ ตอนแรกก็ขยับขยับให้มันคล่องก่อนครับ แล้วก็หมุน นี่ฮะ ออกมาแบบนี้เลย เสียบเข้าไป ฟึบ ขยับขยับก่อน อ่า มันจะคล่องแล้วก็หมุน เก็บฝั่งนี้นิดนึง ก็เก็บสองฝั่งอะครับกำลังดี ให้ขาวๆมันออกไปให้หมด โอเคครับ แช่น้ำเกลือไว้ นี่ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ คือโจ๊กแช่น้ำเกลือเอาไว้ สักพักครับ สิบถึงสิบห้า นาที หรือเพื่อนๆเอาเกลือป่นนะครับ มาเขาเรียกอะไรนะ คลุกขยำ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราก็เติมน้ำก็ได้เหมือนกันครับ ช่วยลดความขมของเจ้ามะระ เพราะว่าความขมของเจ้ามะระจริงๆแล้วมันเวลามันทำให้น้ำน้ำซุปขมเนี่ย คือมันจะยางมันที่มันแตกออกมาตอนเราหั่นเนี่ย มันจะกระจายลงไปในน้ำซุป โอเคครับ เดี๋ยวแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูวิธียัดกันครับ โอเคครับ โจ๊กแช่น้ำเกลือมา จนมันได้แล้วล่ะ ก็ประมาณสักสิบนาทีเท่านั้น เนี่ยมันจะเริ่มใสๆนิดนึงที่ขอบ แล้วก็หมูที่หมักไว้ก็โอเคได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมายัดกัน ไม่ใช่ ยัดยัดไส้มะระนะครับ วิธียัดก็ วางอย่างนี้นะฮะ เอาด้านล่างดันไว้ แล้วก็ใส่หมูด้านบน เพราะว่ามันต้องยัดแน่นนิดนึงเดี๋ยวพอมันสุกแล้วมันแตกออกมามันจะดันออกมา นี่ครับกดลงไปเลย แล้วก็กลับด้านครับ มากดด้านนี้นิดนึง หนึ่งอันเสร็จแล้วเรียบร้อย หมูเหลือไม่ต้องกลัวนะครับเราใส่ไปในน้ำซุปได้เพราะว่ามันจะช่วยให้ น้ำซุปมีเศษหมู ไว้สำหรับซดแล้วก็เคี้ยวด้วย เห็นกันไหมเอ่ยโอเค เห็นเนาะ พอดีกล้องโจ๊กไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันมองไม่เห็นตัวเองว่าเวลาถ่ายมันเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวรอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสักสามสิบล้านกัน จะไม่ไปแจ้งความ <laughs> กลัวตำรวจโกง โอเคครับอันที่สอง อันที่สามครับ เรามีห้าอัน นี่นะครับ จกใช้มือเลยนะครับเพื่อนๆขออนุญาต <laughs> ไม่มีถุงมือ เพราะว่าทำที่บ้านเองโจ๊กก็ไม่ได้ใส่ถุงมือครับแบบนี้เลยสดๆ อันที่สี่ครับ นี่ไส้จะน้อยนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นลูกตรงปลายละ มันจะเนี่ย พอดีเลย อันที่ห้าช่องปลายเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยว เราไปใส่หม้อกันดีกว่า หลังจากที่ตุ๋นน้ำซุปมาแล้วก็ พอน้ำซุปได้ที่เราจะใส่อันนี้ลงไป พอใส่อันนี้ลงไปสักพักหนึ่งพอมันเดือดเราจะหรี่เป็นไฟเบา เราค่อยๆตุ๋นจนมะระนุ่มได้ที่ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟเบาๆ โอเคเดี๋ยวไปที่เตาครับ ครับตอนนี้ น้ำซุปโจ๊กได้แล้วนะครับนี่ฮะ ก็คือทดแทนการใช้ซุปก้อน จริงๆน้ำซุปคือแบบนี้แต่ เพื่อความสะดวกก็คือซุปก้อนนะเนาะแต่นี้โจ๊กได้ละได้กระดูกมานิดหน่อย น้ำซุปหอมเชียว โอเคครับ ก็มันจะออกรสเค็มนิดนิดนิดนึงเพราะว่าเราใส่เกลือกับ ซีอิ๊วขาวไปแล้วนะฮะได้เค็มกับหอมแล้วเดี๋ยวโจ๊กจะใส่ น้ำตาลครับ ครึ่งช้อนชา ให้มัน กลมกล่อมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ผงชูรส มันควรจะมีรสที่ครบ นี่นะครับ เสร็จแล้ว มะระที่เรายัดเอาไว้นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย ตรงนี้ไม่คนนะครับแต่เพียงแค่ว่าเกลี่ยให้มันลงไปท่วมน้ำท่วมก็พอ เศษหมูที่ตกๆอยู่ก็ใส่ลงไปด้วย หอมดี โอเคคราวนี้เราจะลดไฟนะครับเป็นไฟกลางถึงเบา เพื่อที่จะตุ๋น มะระไปเรื่อยๆเพราะถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยหนึ่งน้ำขุ่นสองขม ประมาณนี้ครับ พอดีเราเพิ่งใส่ไปนะเดี๋ยวสักพักมันจะเดือดแต่เดือดเบาๆไม่เดือดแรงมากแล้วเราก็ตุ๋นมะระไปตามที่เราต้องการเลยครับ อยากได้เปื่อยขนาดไหนจัดเลย แล้วก็ตอนสุดท้ายเราจะมาใส่ อ่าต้นหอมผักชีนิดนึงโรยเพื่อให้มีกลิ่นหอม ระหว่างนี้มันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนสุกแล้วกันครับว่าหน้าตามันประมาณไหนจะได้กะกันถูก โอเคครับ ครับผมตอนนี้ มะระยัดไส้โจ๊กได้แล้วสีจะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะสีมันจะเปลี่ยนไปเลยแล้วหมูข้างในก็สุกแล้ว ที่โจ๊กไม่ตุ๋นไปให้เละกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราต้องอุ่นทานนะครับมันจะเละไปกว่านี้ แล้วจนกว่าน้ำมันจะเย็นเนี่ย มันจะสุก มากกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวขอชิมรสอีกทีนึงฮะ อืมเดี๋ยวขอเพิ่มซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ สักครึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความหอมในรอบสุดท้าย แล้วก็เค็มอีกนิดนึง ตรงนี้คนเบาๆได้แล้วนะครับคือไม่ขมแล้วล่ะแต่เพียงแค่ว่าเดี๋ยวเนื้อหมูมันแตกไม่สวย โอเคครับเรียบร้อย แล้วโจ๊กก็จะใส่ต้นหอมผักชี นิดนึงให้พอหอมครับลดไฟ นี่นะฮะ ปิดได้เลย เรียบร้อยแล้ว มะระยัดไส้ง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊ก เนี่ยฮะชิ้นยังสวยอยู่ สำหรับเพื่อนๆที่ทำขายก็ประมาณนี้ครับพยายามอย่าให้มัน เข้มไปกว่านี้เพราะว่าเผื่อเราต้องไปอุ่นตอนขายครับ เดี๋ยวสีมันจะซีดเกินไม่สวย เสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆจะเขียนไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับเพื่อนๆลองทำทานดู เน้นก็คือพยายามแช่น้ำเกลือในมะระแล้วก็ตอนที่ใส่มะระไปแล้วอย่าคน ตั้งไฟอ่อนจนมันสุกเลยฮะเดี๋ยวมันจะขม หมูก็หมักสักนิดนึงหมักข้ามคืนก็ได้ครับมันจะได้หอมๆวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามชมวิดีโอของโจ๊กอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องโจ๊กให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเมนูถัดไปครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ